ฟังธรรมให้ใจสงบ กดไลค์ กดติดตามช่อง ส่งแรงใจร่วมทางธรรมด้วยกันนะครับ บางครั้ง ความเงียบในสนามรบก็น่ากลัวกว่าเสียงระเบิด เพราะมันคือช่วงเวลาที่ทหารคนหนึ่ง จะได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจนที่สุด ปะปนไปกับความคิดถึงบ้านที่บีบหัวใจ รองเท้าคอมแบทคู่นั้นไม่ได้แค่ย่ำลงบนดิน แต่มันแบกรับชีวิต ความฝัน และคำสัญญาว่าจะกลับไป แต่ความจริงที่โหดร้ายที่สุด ไม่ใช่เรื่องราวความกล้าหาญในอดีต แต่มันคือความจริงที่ว่า ในวินาทีที่คุณกำลังฟังเสียงอยู่นี้ ที่นั่น ฝุ่นควันยังคงฟุ้งกระจาย และสงครามของพวกเขายังไม่จบลง ท่ามกลางเสียงปืนที่สงบลง กลิ่นควันปืนอาจจางหายไปตามสายลม แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือคราบน้ำตาของครอบครัว และร่างไร้วิญญาณของทหารกล้าที่เอาอกรับกระสุนแทนพวกเราทุกคน คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ในวินาทีสุดท้ายที่ลมหายใจขาดห้วง เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินเกิดและพระพุทธศาสนา ดวงจิตของพวกเขาจะเดินทางไปสู่ทิศทางใด การฆ่าศึกศัตรูเพื่อปกป้องชาติเป็นบาปหรือเป็นบุญ วันนี้เราจะมาเปิดคัมภีร์ทางจิตวิญญาณ เพื่อค้นหาคำตอบว่า สวรรค์ชั้นไหนที่เปิดประตูรอรับวีรบุรุษเหล่านี้ พร้อมฟังเรื่องราวจากสมัยพุทธกาลที่จะยืนยันว่าการตายเพื่อหน้าที่คือการตายของผู้มีบารมีอย่างแท้จริง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวพิเศษที่จะพาหัวใจของคนไทยทุกดวง ไปร่วมไว้อาลัยและส่งกุศลจิตถึงทหารหาญในหัวข้อ อานิสงส์ผลบุญของทหารไทยที่สละชีพเพื่อชาติ จากสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เราได้รับทราบข่าวกันมา ไม่ว่าจะเป็นการปะทะกันด้วยวาจา หรือการกระทบกระทั่งกันทางยุทธวิธี จนนำมาซึ่งความสูญเสีย เลือดเนื้อของลูกหลานไทยต้องหลั่งรินลงสู่ผืนดิน บรรยากาศของความโศกเศร้าปกคลุมไปทั่ว แต่ในความเศร้านั้น ผมอยากชวนท่านผู้ฟังมองให้ลึกไปถึงแก่นแท้ของการกระทำครับ ทหารเหล่านี้ไม่ได้จับอาวุธขึ้นมาเพราะความกระหายเลือด ไม่ได้เดินเข้าสู่ดงกระสุนเพราะความโกรธแค้นส่วนตัว แต่พวกเขาทำหน้าที่รั้วที่คอยกั้นขวางภยันตรายไม่ให้เข้ามาถึงคนข้างหลัง คือพ่อแม่ พี่น้อง และพวกเราทุกคน การสละชีพของพวกเขาจึงไม่ใช่การตายธรรมดา แต่เป็นการพลีชีพเพื่อรักษาความสงบสุขของส่วนรวม วินาทีที่เขายอมแลกชีวิตตนเองเพื่อให้คนอื่นรอด นั่นคือวินาทีที่จิตของเขายกสูงขึ้นสู่ระดับของมหาบุรุษ วันนี้เราจะมาเริ่มทำความเข้าใจกลไกแห่งบุญนี้กันครับ หลายท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนอาจเกิดคำถามคาใจว่า การเป็นทหารที่ต้องสู้รบ ต้องฆ่าข้าศึก ถือว่าผิดศีลข้อหนึ่งคือปาณาติบาตหรือไม่ แล้วตายไปจะตกนรกไหม นี่เป็นคำถามที่ละเอียดอ่อนมากครับ ในทางธรรมเราต้องแยกแยะที่เจตนา คือความตั้งใจเป็นหลักครับ หากฆ่าด้วยความโกรธแค้น สะใจ อยากทำลายล้าง นั่นคือบาปแน่นอนครับ แต่สำหรับทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องชาติ เจตนาตั้งต้นของเขาคือความเสียสละ และความเมตตาต่อคนบริสุทธิ์ในแผ่นดินครับ เขาเปรียบเสมือนคนที่ยืนขวางโจรไม่ให้เข้าบ้านมาทำร้ายพ่อแม่ แม้จะต้องลงมือต่อสู้ แต่จิตใจส่วนลึกทำไปเพื่อรักษาไม่ใช่เพื่อทำลาย ดังนั้นน้ำหนักของกรรมจึงแตกต่างจากฆาตกรโดยสิ้นเชิงครับ มันคือกรรมกึ่งกุศลที่เกิดจากหน้าที่อันยิ่งใหญ่ครับ แผ่นดินไทยไม่ใช่แค่ก้อนดินครับ แต่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศาสนา เป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์องค์เจ้า และเป็นที่ทำกินของคนดีมีศีลธรรม การที่ทหารไทยสละชีพเพื่อรักษาเขตแดนนี้ไว้ จึงเท่ากับว่าเขาได้เป็นผู้พิทักษ์พระศาสนา และผู้ให้ชีวิตแก่คนนับล้านไปพร้อมๆกัน อานิสงส์นี้มหาศาลมากครับ เปรียบเหมือนการสร้างกำแพงแก้วคุ้มครองวัดวาอาราม พระพุทธองค์เคยตรัสสรรเสริญผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินเกิด ทหารที่ตายในหน้าที่จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้กระทำกตเวทิตาธรรมขั้นสูงสุด คือยอมสละทรัพย์ที่สำคัญที่สุดคือชีวิต เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ผลบุญนี้มีพลังแรงพอที่จะผลักดันให้ดวงจิตที่หลุดออกจากร่าง พุ่งทะยานขึ้นสู่สุคติภูมิได้ แม้ในขณะจิตสุดท้ายจะมีความเศร้าหมองจากความเจ็บปวดเจือปนอยู่บ้างก็ตาม จุดที่สำคัญที่สุดที่จะตัดสินภพภูมิ คือจุติจิต หรือจิตดวงสุดท้ายก่อนดับครับ ในสนามรบที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย หลายคนกลัวว่าทหารจะตายด้วยจิตที่โกรธเกลียดข้าศึก แต่ความจริงแล้วทหารอาชีพได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ให้มีสติและวินัย ในวินาทีวิกฤต จิตของพวกเขามักจะจดจ่ออยู่กับหน้าที่และความกล้าหาญครับ จิตที่มุ่งมั่นจะปกป้อง จิตที่ไม่ห่วงแก่ชีวิตตนเอง เป็นจิตที่มีพลังสมาธิสูงมาก และเป็นจิตฝ่ายกุศล คือความเสียสละ ครูบาอาจารย์สายพระป่าหลายรูปเคยกล่าวว่า ทหารที่ตายในขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตที่ห่วงใยประเทศชาติ มักจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ทำหน้าที่เป็นรุกขเทวดา หรือเทพารักษ์คอยคุ้มครองแผ่นดินจุดที่ตนเสียชีวิตต่อนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพว่าการรบเพื่อปกป้องบ้านเมืองเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในบริบททางโลกและธรรม ผมขอย้อนไปสมัยพุทธกาลครับ ในครั้งที่พระเจ้าปเสนทิโกศล กษัตริย์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต้องทำสงครามป้องกันแคว้นโกศล จากการรุกรานของพระเจ้าอาชาติศัตรู คือหลานของตัวเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลรู้สึกไม่สบายพระทัยที่ต้องทำสงคราม จึงไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์มิได้ทรงห้ามพระราชาว่าห้ามรบ เพราะพระองค์ทรงเข้าใจหน้าที่ของขัตติยะ คือนักรบหรือผู้ปกครองว่า มีหน้าที่ต้องคุ้มครองอาณาประชาราษฎร หากพระราชาไม่รบ ประชาชนจะเดือดร้อน พระพุทธองค์เพียงแต่ตรัสสอนเรื่องธรรมะในการชนะใจตนเอง และอุบายธรรม แต่ทรงปล่อยให้เป็นหน้าที่ทางโลกที่ต้องดำเนินไปเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย นี่แสดงให้เห็นว่าการรบเพื่อป้องกันเป็นหน้าที่ที่ชอบธรรมครับ มีอีกเรื่องราวหนึ่งของเสนาบดีสีหะ ขุนพลผู้เกรียงไกรแห่งแคว้นวัชชี ท่านเกิดความสงสัยจึงไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นทหาร มีหน้าที่ต้องปราบปรามโจรผู้ร้ายและป้องกันเมือง การกระทำเช่นนี้จะขัดต่อหลักธรรมหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสตอบโดยนัยว่า ผู้ที่ถูกลงโทษเพราะการกระทำผิดของเขาเอง ผู้ทำหน้าที่รักษากฎหมายและความสงบ หากทำด้วยจิตที่ปราศจากอคติ แต่ทำเพื่อรักษาความยุติธรรม ก็ย่อมไม่มัวหมองด้วยบาปหนาเหมือนโจรผู้ร้าย นี่คือเครื่องยืนยันครับ ว่าทหารไทยที่รบกับผู้รุกราน ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังต่างชาติ หรือผู้ก่อความไม่สงบ หากทำตามหน้าที่เพื่อความสงบสุข ย่อมมีเกราะธรรมคุ้มครองใจ แม้เรื่องนี้จะไม่ใช่การรบโดยตรง แต่สะท้อนหัวใจของการสละชีพเพื่อหน้าที่ได้ดีเยี่ยมครับ เรื่องของนันทิยะ ในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ครั้งเสวยพระชาติเป็นพญาวานร หรือในชาดกเรื่องอื่น ๆ ที่พระโพธิสัตว์ยอมสละชีวิตเอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้องฝูง หรือปกป้องมารดาจากนายพราน การยอมตายแทนผู้อื่น คือบารมีขั้นสูงที่เรียกว่าทานบารมีและอุปบารมี ทหารที่เอาตัวบังกระสุน หรือเหยียบกับระเบิดแทนเพื่อนทหาร หรือเพื่อปกป้องหมู่บ้านชายแดน เขากำลังบำเพ็ญทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้ชีวิตเป็นทาน ผลบุญนี้จะส่งผลให้เขาเป็นผู้มีอายุยืนยาวและปราศจากโรคภัยในภพชาติต่อไป ในคติความเชื่อทางพุทธศาสนาและพราหมณ์ที่สืบทอดกันมา เชื่อว่านักรบที่ตายในสงครามด้วยความกล้าหาญไม่ใช่ความบ้าคลั่ง มักจะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นจาตุมหาราชิกา ทำไมต้องเป็นดาวดึงส์ เพราะสวรรค์ชั้นนี้มีพระอินทร์เป็นราชาแห่งเทพ ซึ่งในอดีต พระอินทร์ก็คือมฆมานพ ผู้ที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม สร้างศาลา สร้างถนน และต่อสู้กับอุปสรรคเพื่อความสุขของมหาชน จิตวิญญาณของทหารที่ทำงานเพื่อมหาชน จึงมีคลื่นความถี่ที่ตรงกับสวรรค์ชั้นนี้ พวกเขาจะไปเป็นเทพบุตรที่มีร่างกายกำยำ แข็งแรง และได้รับความเคารพยกย่องจากเทวดาองค์อื่น ๆ เราจะพูดถึงทหารที่จากไปโดยไม่พูดถึงครอบครัวของพวกเขาไม่ได้เลย พ่อ แม่ ลูกเมีย ที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปนั้น คือผู้รับผลกระทบโดยตรง และเป็นผู้เสียสละที่ยังมีลมหายใจ ในทางธรรม อานิสงส์ผลบุญที่ทหารได้ทำจะส่งผลถึงครอบครัวด้วยอย่างแน่นอน ความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในวงตระกูล คือทิพยสมบัติทางใจ ลูกหลานของวีรชนมักจะมีเทวดาคุ้มครองเป็นพิเศษ เพราะบารมีของพ่อแม่ที่สละชีพเพื่อแผ่นดิน จะกลายเป็นเกราะแก้วกำบังภัยให้ลูกหลาน มีเรื่องเล่ามากมายว่า ลูกทหารที่พ่อเสียชีวิตในหน้าที่ มักจะรอดพ้นจากอุบัติเหตุ หรือเหตุร้ายราวปาฏิหาริย์ นั่นอาจเป็นเพราะดวงวิญญาณของผู้เป็นพ่อยังคงทำหน้าที่ทหารที่เข้มแข็งที่สุดให้กับลูกของตัวเองอยู่เสมอ การดูแลครอบครัววีรชนจึงเป็นหน้าที่ของสังคมไทยที่จะช่วยกันตอบแทนบุญคุณ เพื่อให้ดวงวิญญาณทหารกล้าหมดห่วง
กลับมาที่ชายแดนไทยเขมรครับ มีเรื่องเล่าจากครูบาอาจารย์และผู้มีญาณสัมผัสหลายท่าน กล่าวตรงกันว่า ตามแนวชายแดน เขาพระวิหาร หรือช่องบก ช่องอ่านม้า เต็มไปด้วยดวงจิตของทหารกล้าบรรพบุรุษ ทหารที่เพิ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์ล่าสุดนี้ก็เช่นกันครับ ดวงจิตของพวกเขาไม่ได้สูญหายไปไหน แต่จะเปลี่ยนสถานะเป็นรุกขเทวดา หรือภูมิเทวดา ที่ทรงเครื่องแบบนักรบ สถิตอยู่ตามป่าเขา แนวตะเข็บชายแดน เพื่อทำหน้าที่ทหารผี คอยลาดตระเวนและปกป้องแผ่นดินไทยสืบต่อไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมข้าศึกศัตรูมักจะเจอเรื่องประหลาด หรือเห็นกองทัพเงา จนไม่กล้าลุกล้ำเข้ามา เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ความขัดแย้งระหว่างไทยและเขมร มีรากฐานมาจากกรรมร่วงในอดีต การที่ทหารไทยต้องไปรับหน้าที่ตรงจุดนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะพวกเขามีหน้าที่ที่ต้องไปชำระ หรือไปหยุดยั้งกรรมไม่ให้ลุกลาม การที่พวกเขาสละชีพ คือการตัดวงจรเวรครับ พวกเขารับความเจ็บปวดไว้ที่ตัวเอง เพื่อไม่ให้ไฟสงครามลามมาถึงบ้านเมืองส่วนใหญ่ การเสียสละนี้เป็นการสร้างอภัยทานที่ยิ่งใหญ่ในระดับจิตวิญญาณ โดยที่พวกเขาอาจไม่รู้ตัว แต่ผลบุญนั้นสำเร็จแล้ว สำหรับครอบครัวผู้สูญเสีย พ่อแม่ ภรรยา และลูกๆของทหารหาญ ขอให้ท่านจงภูมิใจเถิดครับ การสูญเสียครั้งนี้ไม่สูญเปล่า เลือดทุกหยดของพวกเขาได้กลายเป็นจารึกบนแผ่นดิน ในทางธรรม บุตรที่ตายเพื่อรักษาคุณธรรมและความถูกต้อง ย่อมเป็นอภิชาตบุตร พ่อแม่ที่เลี้ยงดูเขามา ย่อมได้อานิสงส์ส่วนบุญนั้นด้วย เพราะได้มอบร่างกายนี้ให้เขาไปทำความดีสูงสุด ความเศร้าโศกเป็นเรื่องธรรมดา แต่ขอให้เปลี่ยนน้ำตาเป็นปีติว่า ลูกเราคือวีรบุรุษผู้สู่สุคติ
สิ่งที่คนข้างหลังอย่างพวกเราควรทำให้มากที่สุด ไม่ใช่การก่นด่าสาปแช่งเพื่อนบ้าน เพราะนั่นจะเพิ่มไฟสงคราม แต่คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศล เมื่อเราทราบถึงคุณงามความดีของพวกเขาแล้ว เราจะทำอะไรให้พวกเขาได้บ้าง การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ทหารกล้า ไม่จำเป็นต้องรอวันทหารผ่านศึก หรือวันกองทัพไทย แต่ทำได้ทุกวัน ทุกครั้งที่เราใส่บาตร สวดมนต์ หรือนั่งสมาธิ ให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแด่ดวงวิญญาณทหารหาญบรรพบุรุษไทยที่สละชีพปกป้องแผ่นดิน ขอให้ท่านจงมีความสุขในสัมปรายภพ การเจาะจงจิตเช่นนี้จะเหมือนการส่งพัสดุด่วนไปถึงผู้รับโดยตรง และบุญที่ทหารเหล่านั้นต้องการมากที่สุด อาจไม่ใช่แกงถุงหรือดอกไม้ แต่คือบุญจากการที่คนไทยรักกัน หากเขามองลงมาเห็นบ้านเมืองสงบสุข นั่นคือทิพยอาหารที่วิเศษที่สุดสำหรับดวงวิญญาณผู้พิทักษ์ เหตุการณ์สูญเสียครั้งนี้สอนธรรมะข้อใหญ่ให้กับคนไทยครับ คือเรื่องความไม่ประมาทและมรณานุสติ ทหารเหล่านั้นตื่นเช้ามาลาดตระเวน โดยไม่รู้ว่านั่นคือวันสุดท้ายของชีวิต ชีวิตของพวกเราก็เช่นกันครับ เรานอนสบายอยู่ในเมือง เราอาจตายเมื่อไหร่ก็ได้ ความตายของทหารกล้าจึงเป็นเครื่องเตือนสติให้เราเร่งทำความดี เร่งรักกัน และเร่งตอบแทนคุณแผ่นดินในขณะที่เรายังมีโอกาส เพราะพวกเขาไม่มีโอกาสนั้นแล้ว เรามักเห็นทหารไทยพกพระเครื่องหรือวัตถุมงคล นั่นไม่ใช่เรื่องงมงายครับ แต่เป็นกุศโลบายทางจิต ในสนามรบที่ความเป็นความตายอยู่แค่เอื้อม จิตต้องการที่พึ่ง การระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ผ่านวัตถุมงคล ช่วยให้จิตของทหารตั้งมั่น เป็นสมาธิ และไม่หวาดกลัว
ความกล้าหาญที่เกิดจากศรัทธา คือเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุด และหากต้องเสียชีวิตในขณะที่ใจเกาะเกี่ยวอยู่กับพระพุทธคุณ พุทธานุสติ สุคติย่อมเป็นที่ไปอย่างแน่นอน
แม้ทหารจะทำหน้าที่รบ แต่หน้าที่ของประชาชนคือการไม่สร้างเวรทางวาจาครับ การโพสต์ด่าทอ ยุยงให้เกลียดชังชาวกัมพูชาแบบเหมารวม ไม่ได้ช่วยให้วิญญาณทหารสงบสุข แต่กลับเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟ ขอให้เรานึกถึงคำสอนพระพุทธองค์ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ทหารเขาทำหน้าที่จบแล้ว เขาเป็นผู้เสียสละแล้ว เราอย่าไปดึงรั้งเขาไว้ด้วยความโกรธแค้นของเรา ให้แผ่เมตตาให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี และแผ่เมตตาให้แผ่นดินสงบสุข นั่นคือสิ่งที่วิญญาณนักรบต้องการเห็น ในสมัยรัชกาลที่สี่ ทรงมีพระราชดำริว่า ประเทศไทยผ่านวิกฤตมาได้หลายครั้ง ราวกับมีเทวดาคุ้มครอง จึงทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระสยามเทวาธิราชขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง มีการตีความในทางจิตวิญญาณว่า พระสยามเทวาธิราชไม่ใช่เทวดาองค์เดียว แต่คือกลุ่มพลังงานของดวงวิญญาณบูรพมหากษัตริย์ และเหล่าทหารกล้าบรรพชน ที่รวมตัวกันเป็นกองทัพธรรม คอยปกป้องสยามประเทศ ดังนั้น ทหารที่สละชีพในวันนี้ก็คือการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแห่งพระสยามเทวาธิราชนั่นเอง การได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ถือเป็นเกียรติยศสูงสุดทางจิตวิญญาณ ที่เงินทองหรือยศถาบรรดาศักดิ์ทางโลกเทียบไม่ได้เลย หลายคนอาจมองว่าการรักชาติเป็นเรื่องทางโลก แต่ในความเป็นจริง การรักชาติคือการปฏิบัติธรรมข้อเมตตาและกรุณาในระดับมหาภาค การรักเพื่อนร่วมชาติ ปรารถนาให้ชาติพ้นภัย คือจิตใจของพระโพธิสัตว์ ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักชาติ จึงถือเป็นผู้ปฏิบัติธรรมในรูปแบบหนึ่ง เขาปฏิบัติธรรมผ่านการกระทำ ผ่านหยาดเหงื่อ และผ่านความอดทนต่อความยากลำบาก ดังนั้น สนามรบจึงเปรียบเสมือนวัดของทหาร และอาวุธยุทโธปกรณ์ก็คือเครื่องมือในการระงับเหตุเภทภัย เพื่อความสงบสุขของมวลมนุษย์
โลกยุคใหม่ อาจทำให้คนรุ่นหลังมองเห็นคุณค่าของทหารลดน้อยลง หรือมองเป็นเรื่องไกลตัว แต่ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอว่า เสรีภาพไม่ได้ได้มาฟรีๆ ทุกตารางนิ้วที่เรายืนอยู่ มีคนเคยตายทับถมลงไปเพื่อให้เราได้ยืน เราต้องปลูกฝังให้ลูกหลานรู้ว่า การที่เขานั่งเล่นเกมได้ เล่นโซเชียลได้ เพราะมีคนถือปืนยืนตากฝนอยู่ชายแดน การสำนึกรู้คุณไม่ใช่เรื่องล้าสมัย แต่เป็นรากฐานของความเจริญ คนที่รู้คุณคนย่อมตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ประเทศที่รู้คุณวีรชน ย่อมเป็นประเทศที่มั่นคงและยั่งยืน ในปัจจุบัน สถานการณ์ความไม่สงบในเขตยังคงพรากชีวิตทหารกล้าไปอย่างต่อเนื่อง ทุกข่าวการสูญเสียคือความเจ็บปวด แต่ในทางธรรม เราเชื่อมั่นว่า ทุกดวงวิญญาณที่จากไป จะไม่สูญหายไปในความมืด พวกเขาคือดอกไม้เหล็ก ที่เบ่งบานเพื่อรองรับความรุนแรงแทนพวกเรา บนผลของการปกป้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์ จะนำพาพวกเขาไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งกว่าเดิม ขอให้พวกเราส่งกำลังใจ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่ส่งเป็นกระแสจิตที่เข้มแข็ง ไปช่วยหนุนนำให้พวกเขามีพลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และให้ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ ได้รับความอบอุ่นจากคำขอบคุณของคนไทยทั้งชาติ
บทสรุปของเรื่องราว อานิสงส์ผลบุญทหารกล้า คือความจริงที่ว่า ความดีไม่มีวันตาย ร่างกายอาจสลายคืนสู่ธาตุดิน แต่คุณงามความดีและวีรกรรมจะจารึกอยู่ในแผ่นดิน และในจิตวิญญาณของชาติ ทหารไทยที่สละชีพเพื่อชาติ คือผู้ที่ได้บำเพ็ญบารมีอันยิ่งใหญ่ ทัดเทียมกับเรื่องราวในสมัยพุทธกาล พวกเขาคือผู้เสียสละ คือผู้ให้ และคือผู้พิทักษ์ ขอให้พวกเราทุกคนที่ยังอยู่ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับที่พวกเขาแลกมา มันทำความดี สามัคคีกัน และระลึกถึงพวกเขาเสมอ ทหารกล้าตามแนวชายแดน คือผู้ปิดทองหลังพระตัวจริง ในขณะที่เรานอนหลับ พวกเขาอดนอน ในขณะที่เรากินอิ่ม พวกเขาอดอยาก และในขณะที่เรามีชีวิต พวกเขามอบชีวิตให้เรา ขอให้ผลบุญแห่งความเสียสละอันยิ่งใหญ่นี้ จงเป็นพลวะปัจจัย หนุนนำให้ดวงจิตของทหารทุกนาย ได้เดินทางข้ามวัฏฏะสงสาร ไปสู่ดินแดนแห่งความสงบสุข สู่สวรรค์วิมาน เมื่อใดที่ลมพัดผ่านธงไตรรงค์ขอให้ระลึกว่า นั่นคือลมหายใจของวีรชนที่ยังคงโอบกอดเราอยู่ ขอสดุดีแด่ทุกดวงวิญญาณผู้กล้าด้วยเสียงกล้าว และขอให้บารมีของพวกเขาจงกลับมาปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินไทย ให้รอดพ้นจากภัยสงครามตลอดไป หลับให้สบายเถิดนะ ทหารกล้า หน้าที่ของท่านสมดุลแล้ว สวัสดีครับ